สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เออ พ้อกันอีกกับช่อง คนบ้านหนองม่วง เข้ามาเบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้อง มื้อนี้ซื้อสิมากิน กั้งยักษ์ให้เบิ่ง กับมาม่าเกาหลี ตัวใหญ่เติบครับ ตัวละนึงก็เกือบครึ่งโล ซื้อมาสี่ตัวสิกินหมดบ่บุ ครับ เบิ่งกัน ลองชิมเบิ่งกัน เป็นจั่งใด กล้ามบักใหญ่เลยเหรอกล้าม ลองชิม กินไปเว้าไป หวังว่าทุกคนก็อยู่ดีสำบายหลังปีใหม่ อยู่ดีมีแรงสู่ผู้สู่คน
อืมเนื้อล้วน
ตัวเนี้ย มาม่าเกาหลีเส้นบักใหญ่ เส้นใหญ่คัก แต่มันสินุ่มกว่ามาม่ามาม่าไทยเนาะ มาม่าเกาหลีเส้นมันสินุ่มกว่า แต่รสชาติอาจสิบ่จัดส่ำส่ำส่ำมาม่าไทยเรา
ๆอืม แซ่บ
ครับบ่ กั้งอบเนย ใส่ใส่เนยใส่กระเทียม ใส่หยังแหน่ใส่ผักชีบ่
อืม อืม กระเด็นกระดอน
น้ำน้ำน้ำมันแซ่บอยู่เด้อ ค่อยตัก
เส้นเหนียวนุ่ม
แม่นเส้นมันเหนียวนุ่มดี นี่แหล้ว มาม่าแล้วพี่น้อง ห่าลางเที่ยเลิกงานมาเมื่อยๆ บ่มีกับข้าวกินก็ต้มมาม่ากิน กินมาม่าแทนข้าวอืม หัวมันมัน ถ่ายคลิปฉลองปีใหม่ไว้อยู่แต่บ่ได้เอาลง มันยาวโพด คร้านตัดต่อ มัน
มาได้จ้ากินข้าวแลงนำกัน
เขาเอิ้นมันหรือเอิ้นสมองมันวะ
สมองมัน
แม่นอยู่บ่
แต่บ้านเฮาเนาะเลี้ยง
อืม
เลี้ยงงู
ตัวหนึ่งก็เก็บครึ่งโล ตัวละ ร้อยแปดสิบบาทมันลดราคาก็เลยซื้อมากินเบิ่งว่า
ร้อยแปดสิบคนบ่
เออร้อยแปดสิบปอนด์
จักบาทบ้างเนาะ
จักแล้ว งั้นมันขึ้นมันลงมันบ่แน่นอน
หกเจ็ดร้อยหกร้อย
ว่างช่วงปีใหม่ หิมะก็ละลายไปแล้ว บัดนี้กลับมาใหม่อีกแล้วเริ่มหนาวคักอีกแล้ว ตอนนี้ก็ลบอยู่สี่ห้าองศา
ใส่มือเลยเด้อ
ใส่มือแล้วมันจังกินถนัด กินแบบนี้ก็แซ่บ กินกับจิ้มแจ่วก็แซ่บ
เนื้อ
เนี่ยมันหลาย หวาน น้ำจิ้มสามรสจิ้มกับน้ำจิ้มสามรส กินคำน้อยๆก็แซ่บครับบ่ต้องกินคำใหญ่นะเห็นเห็นเน้นช่องนึงเขากินคำใหญ่ๆก็กินเป็นตาแซ่บอยู่แต่ว่าผมกินคำน้อยๆก็แซ่บอยู่ แล้วแต่คนมักเนาะ ก็ อยาก ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้สำหรับคลิปที่ผ่านๆมาเด้อครับ ก็สิค่อยมีหยังก็สิค่อยเฮ็ดคลิปมาลงเรื่อยๆครับผม สมองมันก็แซ่บตัวนั้น ของของหายาก
โอ้เผ็ดดี มามา
หรือมาบักพริกหยวกมากินกลับไป บ้านเขาเอิ้นว่าพริกหยวกมันบ่นี่ ต้องว่าพริกหยัง
พริกหยวก
ฮะ
พริกหยวกนั่นล่ะ
แม่นอยู่บ่ อืม
บ่เผ็ดบ่
บ่ อืม แซ่บ มาม่า เส้นมันสิใหญ่นุ่มเส้นมาม่าเกาหลีพี่น้อง แต่บางคนอาจว่า อัน เครื่องปรุงมันผมว่าเครื่องปรุงมันบ่ไทยนะครับเขาแต่เขาก็มาเติมเอา
ใส่รสดีเพิ่มอย่างเดียวแซ่บแล้ว
ใส่ใส่รสดีเพิ่ม เพราะว่ารสชาติของเขามันสิออกจั่งใดหวานๆนั่นๆแหน่จักหน่อยนะมันสิบ่บ่เข้มข้นปานใด แต่มักเส้นเส้นเส้นมันนุ่มดี ถ้าแม่นคนเกาหลีเขาก็สืบหมดแล้วเนี่ยเขาเขากินแบบเขาบ่ยำเนาะเขาเขาสูบเอาเออเขาเนื่องก่อนล่ะ บ้านเราเขาเอิ้นหยังกันล่ะ พอเข้าปากปุ๊บก็ <sniffs> ซี้นะ คาวเดียวหมด แต่เฮ็ดจั่งซั้นบ่ได้ ย้านมันติดคอ
เขาชินแล้วเด้
อืม
ตัวเดียวอิ่มแล้ว
หึ
ตัวเดียวก็อิ่มแล้ว
มีอีกว่ะ กินมันหมด กล้ามบักแข็งนึง ต้องใช้ค้อนตีจั่งสิแตก
การกินที่หลัง
ให้กล้ามยังดิ่งที่มันกล้ามบักใหญ่ แม่นกั้งหมดตัวน่ะมันหนักย้อนกะย้อนกล้ามมันเนี่ยหวะมันคือหนัก
กลางก็เปียก
เออ หนักหนักกล้ามคักๆกล้ามใหญ่แฮง
นี่ไข่มันบ่
แม่นมั้ง แม่นอยู่นั่นเด้แดงๆนะ
อืมไข่มัน
นี่เด้
อืมแซ่บ
โอ้มีไข่ครับครับมีไข่พร้อมพี่น้องสีแดงๆไข่มัน โอ้ไข่บักหลายเลยว่ะ ไข่ ไข่กั้ง อืม ครับ
แซ่บ
กินอ่างยายปูพร้อม
บ่สดคือบ้านเฮาก็แซ่บคือกัน
ครับมันมันเป็นของบ่สดครับห่าลางเที่ย คืออาหารไทยนะครับพวก
เขาต้มมาแล้วนี่
อืม พวกปลาหมึกพวกปลาพวกอิหยังมันมันเป็นของส่งส่งออกมันมันก็สิเป็นของแช่ฟรีซนะครับมาที่มาจากเมืองไทยจังซี้นะส่วนมากมันก็สิเป็นของแช่ฟรีซเอ่อแช่เย็นแช่แข็งมา มันสิบ่ค่อยสด จั่งพวกกุ้งพวกหยังนี่แหละครับมันมาเฮ็ดสิมาเฮ็ดกินเนาะพวกปลาหมึกจั่งซี้ ที่แช่แข็งมาเราก็ต้องมาล้างดีๆครับเพราะว่าเราบ่รู้ว่ามันมี สารอิหยังปนมาบ่จั่งซี้นะ สารกันอิหยังล่ะเขาเอิ้นกันเสียกันนั่น จั่งพวกผักนี่แหละพวกผักสดๆสั่งมาจั่งซี้ก็ ก็ต้องล้างดีๆครับเพราะว่าห่าลางเที่ยมัน
เขาฉีดยาอะไร
เออเขาฉีดยาฉีดหยังมาคือกันกันเอ่อ ให้มันสดนะ เวลาส่งออก เพราะว่าห่าลางเที่ยมันสังเกตได้เวลาเราไปเมืองไทยเราซื้อของมาขึ้นเครื่องบินมาลางค่ำกลางคืนมาจั่งซี้เรามาเปิดออกมันก็เหี่ยวจั่งซี้นะแต่อยู่นี่เขาส่งมามันบ่เหี่ยวนะลักษณะ คันเราเอามาเองมันเหี่ยวจั่งซี้แหม บางเที่ยเขาก็สิฉีดสารให้มันให้มันสดมันนั่นบ่ซั้นน่ะ
ไข่
ก็หวังว่าพี่น้อง เบิ่งคลิปเบิ่งนั่นอยู่ ก็หวังว่าสิถูกเลขใส่ปีใหม่นะ หลายๆคน
ซื้อกลับไปกลับมาตึกอยู่เด้
อืมก็บอกอยู่แหละว่ามักตัวใดอันก็บอกอยู่ว่าให้ซื้อกลับไปกลับมาอยู่ซื้อตัดเอา
คนบอกว่าถือ
อืมแล้วคนบอกว่าบ่มักซื้อตัด บอกมากซื้อละสามตัว
เอาล่ะมันสิดัง
อืม ครับ
สิดังกว่าป้องเบียร์เด้เจ้า
หันคันหันถือคนสิเข้ามาเบิ่งก็สิถามหาแต่เลขอีกละก็สิโอ้ก็สิยากอีกละ
ทั้งเผ็ดทั้งร้อน
ทั้งแซ่บ เนี่ย อยู่บ้านมันอยู่บ้านเฮามันก็สิตัวบักแพงนั่นแหละ
โลละหลายร้อยแล้ว เป็นพันกว่าไปแล้วโลนึง
ก็เจ็บรถละสองพันนั่นแหละวะ บ้านเฮา แต่มันก็แล้วแต่ใส่เนาะใส่ใหญ่ใส่น้อยคือกัน
เขากินดิบๆเนาะบ้านเขา มันสดไง
เอออันมันสดๆกินแบบแบบอิหยังก่อนเขาเอิ้นหยังอะ
ซาซิมิบ่
ซาซิมิก็ได้ แต่นี่มันมาสดเนาะมันก็ต้องมาเฮ็ด
นี่เขาต้มมาแล้ว
อืม
มาอบข้าวเดียว
อันนี้เขาเขาซื้อมาเขาก็เขาก็อบมาแล้วเนาะเขาอบคือเขาหนึ่งมาก่อนแล้ว เขาก็พาหลังมาพาหลัง
ทาเนยจักหน่อยแล้วก็อบ
ใส่กระเทียมหอมหอมกระเทียม อืม นะ แซ่บมาม่าก็แซ่บโอ้
อืมไข่
นี่ไหมนี่ไหม
เอาไว้สมองมัน
อ๋อ
หลายไปเลยปวดหัวมันมัน
แซ่บเด้อล่ะ ไปล่าน้ำเมืองเขากินใน YouTube จังซี่ก็
เขากินแต่แซ่บแต่แซ่บเนาะ
เออเป็นตาแซ่บเออ กินคำบักใหญ่ คิดในใจว่าสิกินแบบนั้นเนาะก็สิกินบ่ได้หรอก ก็แล้วแต่คนเนาะคนมักกินคำใหญ่เนาะ
เขากินแต่แซ่บก็อยากเบิ่งตัว
อืม
กินยั่วๆ
นี่เป็นคนมักกินผักกินอิหยังต้องมีผักกินพี่น้อง เพราะกินต้มมาม่าก็ต้องมีผัก เห็นเขากินซอยจุนะพี่น้องบ่กล้ากิน บ่เคยกินซอยจุ เห็นเขากินตับสดๆจังซี่ก็บ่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 กล้า ว่ามันคาว
นี่มันก็บ่ได้สดคือบ้านเรา
บ่เคยกินจักเที่ย แม่นอยู่แต่มันบ่ ตับอยู่นี่มันบ่สดแต่มันสะอาด
อืม
คือเนี่ยคือกันหมายถึงว่าเนี่ยเนี่ยเขาเอาไปบ่มก่อนนะ
ไปเฮ็ดก้อยกินได้อยู่
ว่าเขาจะมาขาย
จูดิบๆมันนั่นบดเนาะ
แต่ว่าจูเนียร์จูเนียร์น่ะหมายถึงว่าหันหลังร้านมันก็ก็ กินได้อยู่หรอกคิดว่า แต่ว่า
ให้ตอนน้อยๆเอา
อืมแต่ว่าตับตับนี่มันสิจั่งใดอยู่บ่พอพอบ่เคยกินบ่เคยกินตับดิบจังซี้นะ
จูเฮ็ดแก้วขมๆ อืม เส้นเหนียวนุ่ม
ก็แล้วแต่คนมักคือว่าล่ะ
แต่ว่าจะดีใส่ตาบอด
หมายถึงว่ามันก็แล้วแต่คนมักหมายถึงคนคนมักกินแบบขมๆจุเพี้ยขมๆก็แล้ว แต่นี่บ่เท่าใดปานใด
โดนกินเที่ยกับแซ่บด้วยล่ะต้มมาม่า
แซ่บอยู่ หมายถึงอันอันเราได้มาสดๆนี่สิสิหวานกว่านี้เด้อเนี่ยเนี่ยกลางเนี่ย อันมันมีสดๆเนาะ
หน้าฮ้อนพุ่นแล้ว
เออเอามาเฮ็ดใหม่ๆนี่แล้วก็ต้มเองเลย
หน้าฮ้อนไปทางใต้พุ่นแล้ว
หมายถึงบ่ว่าบ่ได้ต้มดอกแต่ว่าเราออกมาเฮ็ดสดๆเลยเราก็ เฮ็ดเนยเฮ็ดหยังลงคืนคือเฮ็ดแบบนี้ล่ะมันมันมันสิแซ่บกว่ากันนะแบบสดๆ คิดว่าเนี่ยมันสินั่นกว่ากันพร้อมเนี่ยมันสิหวานกว่ากัน
แนววางเอากัน
อืม อืมตัวบักง่ายเว้ยอืม มันแตะกล้ามมันน่ะหนักเท่าไรแล้วกล้ามมันน่ะโอ้
เอาสากกับเปียมาทุบกินเอา
อันเฮ็ดกินเองมันก็เฮ็ดยากจังซี่ล่ะ หมายถึง กินยากอยู่เดะนั่น พุ่นน่ะไข่มันไหมโอ้
ใครหลายตัวไหน
อย่างใจแหวเลย
จะไปสู้แม่กินจักมือ
อืม คืออยู่
เด็กกว่าสุรกิน
อืม แล้วกินหรือเปล่า
กินมื้อนั้นเราเฮ็ดเฮ็ดให้เรากินยังแตกเลย
เดี๋ยว
เราว่าอยากให้ไปเฮ็ดกินมันก็เฮ็ดเฮ็ดหนึ่งอันเนี้ย
แล้วมื้อหลังสิเฮ็ดก้อยกินพี่น้องก้อยเนี่ย <coughs> เนี่ยอยู่นี่มันบ่สดเนาะมันก็แต่มันก็กิน <coughs> มันเป็นเนี่ยสะอาดอยู่แต่มันก็แซ่บอยู่จังซี่นะ ไข่แดงจึ่งครึ่งอยู่ อืมแซ่บแน่
อิ่มแล้วได้บัดนี้ สามีก็อิ่ม
อืม
สามีก็อิ่มแล้วเนาะ
อิ่มแล้ว ตัวบักใหญ่เนาะ เออมาใหม่ กินฉลองปีใหม่ก็เมาหัวปักหัวปังพี่น้อง ถ่ายคลิปไว้ม่วนอยู่ แต่บ่ได้เอาลง
น้องเขาอยากอายเพิ่น
อืม อือหือ
พอ อิ่ม
โอ้ยแซ่บ พริก พริกหยวก พริกหยวกว่าคือพริกแขก
พริกหยวกกะล่ะ
พวกแขกคือมักกินซั่น
เอ้าก็มีกันเนาะประเทศเขา มันบ่เผ็ดเนาะมันหวานๆเขาก็มักกินเนาะ
จากแล้วเห็นอยู่หม้องเฮ็ดงานพวกแขกมันมักห่อไปกินกับเขา มันก็ห่อคือเฮามันมักกินคือเฮา
กินกับอิหยัง
เอามันก็ห่อกับข้าวมันไปเนาะ กับข้าวแบบคนแขกเนาะ
มื้อหลังก็ไปถ่ายทีมงานให้
ที่ทำงานเขาบ่ให้ถ่ายเขาให้เขาแบบว่า <coughs> เขาย้านไอ้หยังก็ล่ะ
แพ้บ่
บ่หมายถึงว่าเขาบ่ให้เอาเอากล้องเอาหยังไปถ่ายจั่งซี้นะ
อ๋อ
คือว่ามันเป็นความลับของเขาจั่งซี้นะ
กินบ่เนี่ย แล้วเครื่องนึง ค่อยกินกลางทีหลัง ค่อยกินข้างมันทีหลัง
ใครอะ โอ้เดี๋ยว
เฮ้ยเผ็ด
คนละใครมันนี่แต่ใคร แสดงว่าตัวนี้เป็นกั้งตัวแม่ มีใคร
อันนี้คือกัน
ฮะ
ตัวแรกว่ามี
เออตัวนี้ก็บ่มีคือกัน
ต้องเบิ่งจั่งใดเอา มันคือกันนี่ล่ะ
หืม
เบิ่งใดตัวแม่ตัวผู้ คือกันนี่ล่ะ
เจอแล้ว เบิ่งง่ายก็สิรู้อยู่ล่ะมั้งแต่นี่มันเบิ่งบ่ออกนะ เบิ่งสีมันบ่มันจั่งใด พอท้องมันก็เบิ่งคือกันอยู่เดะล่ะ
เฮ็ดออกมาเราก็สีคือกันหมดล่ะ
อืม เนาะอยากเสียมือ
ก็ท่านได้กินเอานี่เครื่องไป
หืม
เอาเครื่องนี้ไปกิน
ตอนนี้ก็อิ่มแล้ว
แล้วก็หิวอีก มันบ่แม่นข้าว
อิ่มแล้ว แซ่บ เข้ามาเบิ่งแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวมื้อใด อาทิตย์หน้าเดี๋ยวจั่งสิมาเว้าเรื่องเลขอีก
ใกล้เลขออก
บ่ไกลดอกอีกจักมื้ออื่นมื้อฮื้อพุ่นล่ะ
เลขออกวันที่
มื้อวันจันทร์บ่
เลขออกวันที่สิบเจ็ดบ่
ฮะเลขคือสิออกวันที่สิบเจ็ดมันเกี่ยวกันอิหยัง
สิบอกว่าวันครูบ่แม่นติเขาว่าวันหยังเห็นเขาว่าเดะล่ะ
เต้ โอ้ย้ายไปอีกมื้อหนึ่งบ่ เข้ามา ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อนกินหมดแล้วสองตัวเหลือแต่แต่เหลือแตะกร้ามมัน ตัวละครึ่งโลปานนี้นะเหลือแตะกร้ามมันเนี่ยมันแข็งมันทุบยากเดี๋ยวสิทุบกินแค่หลังเอา นี่กินหมดแล้วหกโกนสวาแล้ว แซ่บไข่มันสองตัว
สองตัว เอาก็ดี
สองตัวกับโลนึงพุ่นละก็แซ่บอยู่แซ่บ พอกินได้อยู่ แต่มันก็บ่เป็นกุ้งกล้ามสดเนาะพี่น้องเนาะ ครับฝากกดไลค์กดแชร์แหน่สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ